สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะเฮามาส่งเครื่องหยอดข้าวที่จังหวัดเลยนะคะ ที่จังหวัดเลย อำเภอด่านซ้ายค่ะ เป็นรุ่นแปดแถวขาจานลูกปืนนะคะ มีขากบให้ด้วยค่ะ ปั่นโรตารี่สองรอบแล้วก็หยอดได้เลยค่ะ คะ
ต้องพ่อแกไปตามคนอยู่
ต้องรอค่ะ
โอ้แม่ว่าเท่าไหร่นี่ ร้อยห้าร้อยหกสิบโลด้วยนี่ โบได้
แล้วดูกระเพาะนะคะ
คือสิเก่งนะ
มีสี่กระเพาะใหญ่ๆเลยค่ะ
ไม่หลานคือสิเก่งแท้
จานนะคะสิบสองนิ้วค่ะสิบสองนิ้วเป็นจานลูกปืนนะคะ อันนี้เนี่ยกระเพาะนี่ใส่ข้าวได้กี่โลพี่โย
กระเพาะหนึ่งก็สิบสองกิโล กว่า
ใช้ได้ตั้งแต่
แล้วแต่น้ำหนักข้าว
ใช้ได้ตั้งแต่รถกี่แรงขึ้นไปคะ
ใช้ได้ตั้งแต่รถสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ใกล้ถึงได้ถึงเมสซี่โฟกุสันแล้วก็จอห์นเดียแต่ว่าถ้าจะสั่งของเมสซี่โฟกุสันหรือจอห์นเดียหรือฟอร์ดต้องต้องสั่งสเปคพิเศษเพราะว่ารูสลักจะเป็นนิ้วหนึ่งกับนิ้วสองสั่งได้เลย
ลงเม็ดละเท่าไหร่คะ
ลงหลุมละ สี่ถึงแปดเมล็ดนะครับแล้วแต่พันธุ์ข้าว
เพราะว่าข้าวแต่ละที่ไม่เท่ากันนะคะ ขนาดไม่เท่ากันค่ะ
ขนาดเม็ดข้าวไม่เท่ากันแล้วแต่พันธุ์ข้าวถ้าเป็นข้าวเล็บนกก็อยู่ประมาณ แปดถึง สิบ แต่เราก็สั่งได้นะครับขนาด ขนาด ต่อแถว ยี่สิบห้าเซนและสามารถขยับได้ต่อต้นยี่สิบห้าเซนและสามารถปรับปรับ เปลี่ยนได้สามารถหยอดข้าวข้าวโพด ถั่วดินถั่วลิสงถั่ว เขียวถั่วเหลืองได้หมดปอเทือง
ปอเทือง แล้วก็สามารถ อะไรอ่ะ ความลึกเลือกระดับความลึก
ความลึกเราสามารถปรับได้เพราะ
ปรับระดับความลึกได้นะคะ
จานตัวนี้ ขนาดหนึ่งฟุตหรือสิบสองนิ้วนะครับไม่ใช่จานหกนิ้ว ลูกปืนแท้ ขาละ
อัตระบี
อาจจะระบีมาให้เรียบร้อยเลยขาละ สี่ลูกนะครับไม่ใช่ขาละสองลูก ขาละสี่ลูก
ขาละสี่ลูกนะคะนี่คืออันนี้คืออะไรคะ
ขากบ
ขากบค่ะมันจะเป็นยังไงบอกวิธีการทำงานหน่อยค่ะ
ขากบก็มันจะดูอ้วนๆไม่ไม่เหมือนขาไก่นะไก่จะผอมๆเอาไม่ใช่นะครับขากบก็คือเวลาเราลากไปปุ๊บตัวนี้จะลากไปกับดินสูงต่ำก็จะมันก็จะปรับระยะของมันเองพอ ข้าวตกมาปุ๊บตัวนี้เป็นตัวแหวกดินตัวจานเป็นตัวแหวกดินแหวกดินเสร็จปุ๊บข้าวตกมาปุ๊บตัวนี้จะเป็นตัวกบข้าวข้าวจะอยู่ใต้ดินความลึกเราเลือกได้เลยสองนิ้ว
อืม
อ่าสี่นิ้วหกนิ้วแปดนิ้วเราเลือกได้เลยเอาความลึก การใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะครับก็ปั่นดินก่อนปั่นโรตารี่ก่อนสองรอบ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันแบบว่า หยอดง่ายขึ้นเอาไม้ผูกเชือกนะครับลากตาลากไปก่อนนะครับหรือเอาคาดก็ได้บ้านไหนมีคาดก็ใช้คาดนะครับคาดลากไป ลากให้มันพื้นดินมันเรียบที่สุด แล้วเราจะหยอดง่ายหยอดยังไงก็สวย ที่หยอดไม่สวยคือคือดินมันเป็นแบบว่าสูงๆต่ำๆเป็นเนินเป็นหลุมเป็นบ่อ มันถึงหยอดไม่สวยแต่ถ้าเกิดว่าเราหยอดคือเกียร์หนึ่งเลยเราเข้าเกียร์หนึ่งธรรมดาเดินไม่ต้องรีบเลย ผมไปยืนดูสี่สี่ไร่ ชั่วโมงกว่าๆเสร็จเลยสี่ไร่ผมไปยืนดูด้วยตาตัวเองแล้วก็รู้ด้วยว่า ถึงมาพูดให้ฟังได้ว่ามันลงเท่าไหร่ แล้วก็ถึงว่ารู้ว่ามัน เป็นแบบไหน
ดูค่ะขนาดกระเพาะนะคะขนาดถังค่ะมีอยู่สี่ถังนะคะแปดแถวขาจาน จัดส่งทั่วประเทศนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะคะ โทรมาเบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เก้า ห้า เก้า หก ห้าหรือว่าจะสแกน ก็ได้ค่ะหรือว่าติดตามไปดูรีวิวย้อนหลังได้ที่เครื่องหยอดข้าวนาแห้งหกสามเก้าใน เฟซบุ๊ก ได้ค่ะ เครื่องหยอดข้าวนาแห้งตาสิงห์ทองค่ะ อันนี้รอรอคนมายกช่วยนะคะเพราะว่าหนักมากเลยค่ะ
คนเดียวไม่ไหวนะครับ
คนเดียวไม่ไหวแขนหัก
ขี้แตกนะครับบอกเลย ขี้ออกปาก
<laughs> ค่าส่งก็ถูกถูกมากนะคะถูกกว่าไปรับเองอะค่ะ คนส่งให้เลย
การส่งก็
จะส่งถึงที่
ใคร ค่าส่งใครว่าแพงกว่าส่งไปรษณีย์ครับ ไม่ไม่ไม่จริงนะครับแต่ว่าการส่งเองเนี่ยคือว่ามันดีอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าจะได้ของที่ไม่บุบไม่แตกไม่พัง ไม่เหมือนกับ ส่งขนส่งนะครับถ้าส่งขนส่งก็คือเขาเอาของวางบนกระเพาะเราเอาของวางตามนู่นตามนี่เรา ไปถึงตรงนั้นบุบตรงนี้บุบเราก็ต้องรับ ไม่รับก็ไม่ได้
อันนี้คือมาสอนเองเลยค่ะ
มาสอน
สอนวิธีการใช้งาน ให้เห็นเลยว่าใครเป็นคนขายนะคะ